สองคูณสองร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ สองคูณหกหน่วย ได้สิบสองหน่วยหรือหนึ่งสิบกับสองหน่วย สองคูณเจ็ดสิบได้สิบสี่สิบหรือหนึ่งร้อยกับสี่สิบ สองคูณสองร้อยได้สี่ร้อย สี่ร้อยกับหนึ่งร้อยกับสี่สิบกับหนึ่งสิบ กับสองหน่วย คือ สี่ร้อยบวกหนึ่งร้อยบวกสี่สิบ บวกสิบ บวกสองเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบสอง แสดงการคูณได้ดังนี้ ขั้นที่หนึ่งคูณในหลักหน่วย สองคูณหกหน่วยได้สิบสองหน่วยหรือหนึ่งสิบกับสองหน่วยใส่สองในหลักหน่วย ทดหนึ่งในหลักสิบ ขั้นที่สองคูณในหลักสิบ สองคูณเจ็ดสิบได้สิบสี่สิบ ทดอีกหนึ่งสิบเป็นสิบห้าสิบ หรือหนึ่งร้อยกับห้าสิบ ใส่ห้าในหลักสิบทดหนึ่งในหลักร้อย ขั้นที่สาม คูณในหลักร้อย สองคูณสองร้อยได้สี่ร้อยทดอีกหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อย ใส่ห้าในหลักร้อยดังนั้นสองคูณสองร้อยเจ็ดสิบหกเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบสอง